เรื่องนี้เรื่องนี้
ก็โปรเจกต์นี้คือ Time หมุนเวลาตาย
อ่า
นะคะ เป็นเป็นซีรีส์ที่สนุกตื่นเต้น <laughs> สนุกตื่นเต้นมากคือคือพี่ซื้อเรื่องนี้มาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะทำแต่ก็ไม่ลงตัวสักทีหนึ่งมาถึงปีนี้ก็พอดีลงตัวเพราะว่าได้นักแสดง
ชุดนี้มา
ที่แบบน่าสนใจครบถ้วนตามที่อยากได้คือ ต้องบอกว่าเป็นมันเป็นเรื่องที่ พอเราอ่านหนังสือแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกมากเราก็เห็นภาพตัวละครแต่ละตัว ซึ่งที่ผ่านมาเราก็พยายามจะหา นักแสดงที่มาใส่เป็นตัวละครตัวนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ลงตัวสักทีนึง จนกระทั่งได้ยินข่าวว่าคุณบอยปกรณ์ท่าน
อ่าว่างพอดี
เป็นอิสระพอดีว่างพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ว่าจะได้คิวแต่ละคนยากไหมครับพี่ชอตเพราะว่านักแสดงคุณภาพทั้งนั้นเลยเออ
ทำไมน้ำเสียงดูแบบว่า
ไม่พี่บอยมอง
คิดอะไรกับน้องๆเขาหรือเปล่า
เออต้องยอมอ่ะ
เธอเขาคิดอะไรกับเธออะ
เขาหนูไม่ค่อยชอบที่หน้าหนูค่ะพี่
อ่ะ
แต่เรื่องนี้หนูไม่ตลกนะคะ
ครับ
อ่า
ลูก
อ่าเรื่องนี้มันเป็นไง
ใช่
จริงๆจริงๆด้วยความที่ด้วย
ครับพี่เอ
ครับ
ความเป็นนักแสดงที่ต้องมาร่วมงานเบอร์ใหญ่หมดเลยเคมีมันต้องเขย่ายังไงให้มันไปด้วยกันได้เป็นรสเดียวกัน
ใช่ใช่อย่างที่บอกไงคะว่าพอเราได้ แผนมาได้พี่บอยคือมันจะค่อยๆได้มาทีละคนแล้วมันลงตัวมากตอนนี้เรารู้สึกว่ามันมันลงตัว
ครับ
เราก็เลยแบบคิดว่าเอาละได้เวลาแล้วสำหรับเรื่องนี้คือ คือซื้อเรื่องนี้มาจนนักเขียนท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เรื่องเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
คุณ
ชื่อเรื่องอะไร
คุณภาคินัยอะค่ะนักเขียนคุณภาคินัยคุณภาคินัยรักเรื่องนี้
อ๋อที่ทำหนังผี
มาก
มากแล้วก็ ให้เราแล้วก็ตั้งใจมากว่าอยากให้เชนได้ทำแต่ปรากฏว่าคุณภาคินัยเสียชีวิตไปก่อนวันนี้คุณแม่คุณภาคินัยมาร่วมงานด้วยค่ะก็ก็เราก็ตั้งใจทำเต็มที่
เพราะเป็น เพราะเป็นอย่างนั้นกดดันไหมพี่เอในฐานะ
มันต้อง cast นักแสดง
กดดันกดดัน
กดทุกเรื่องเลยวันนี้
คือคือคือมันมีความยากครับในการทำบทแล้วก็ production ในการเล่าเรื่อง เพราะอย่างที่ถ้าใครได้ดูตัว Pilot Teaser ออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าแบบ เรื่องราวมันสลับซับซ้อนมีการย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับที่คนดูจะต้องสนุกแล้วก็ไปกับการต่อจิ๊กซอว์เหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงการคลี่คลายปม เพราะว่าเมื่อเรา ย้อนเวลา กลับไปเมื่ออดีตมันเปลี่ยนมันจะส่งผลต่อปัจจุบันเสมอนะครับแล้วก็มันมีเงื่อนไขในตัวนิยายที่ว่าการย้อนกลับไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกซึ่งอันเนี้ยต้องติดตามครับ ส่วนเมื่อกี้ที่บอกว่า ความยาก สำหรับแบบเคมีนักแสดงยากไหมส่วนตัวพี่อ่ะไม่รู้สึกว่ายากเพราะว่าพวกเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วเป็นนักแสดงอาชีพพี่เชื่อว่าพวกเขาทำได้เพียงแต่ว่ากว่าจะเราจะได้แบบ
ลงตัว
แต่ละคนมาที่เราอยากได้
การต่อจิ๊กซอว์
มันก็ ก็เลยต้องใช้เวลาค่อนข้างนานแต่เราก็คิดว่ามันคุ้มกับการที่เรารอแล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มโปรเจกต์ในปีนี้ครับ
อ่ะฝากถึงพี่บอยรับบทเป็นอะไรทำไมตัดสินใจมารับเล่นละคร
ของผมเออ
พี่บอลมาตรงกลางเลยค่ะ
เอาไม่เป็นไรตรงนี้ได้ของผม
มาครับ
ในเรื่องของผมรับบทเป็นทีครับทีก็ความจริงแล้วอ่ะคืออยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็น
มันเล่ายากเนอะ
มันเล่ายากจริงเอาเป็นว่าผมสรุปได้ว่าทีอ่ะเป็นผู้ชายครับที่เอ่อมีความรักกับเมลานีก็คือแพนเค้กครับแล้วก็เป็นผู้ชายคนเดียวกันที่มาตามฆ่านางเอกเหมือนกันเราเล่าได้แค่นี้ครับมันเล่ามันเล่ามากกว่านี้ไม่ได้จริงแต่ว่าอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ตัวละครทุกตัวนักแสดงทุกคนอ่ะต้องทำการบ้านหนักมากเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันจะมีการย้อนเวลาไปมาย้อนไปอดีตไปอนาคตนู่นนี่โดยที่คนที่เป็นกุญแจหลักๆก็คือตัวนางเอกแต่ว่าทุกคนอ่ะจะต้องทำการบ้านแล้วว่าในช่วงเวลานี้แต่ละคนอยู่ในสถานการณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่ามันมีน่าสนความน่าสนใจยังไงตัดสินใจรับเป็นละครเรื่องแรกหลังที่เราหมดสัญญา
ความจริงแค่ตัวบทอะครับบทของตัว บทของตัวละครนะครับเรื่องย่อที่ทำมามันก็น่าสนใจอยู่แล้วเพราะว่าพล็อตมันมีความแบบ อินเตอร์มากๆครับใครที่ชอบดูแบบว่าซีรีส์ต่างประเทศแล้วแบบมีความแบบว่าดูแล้วต้องคิดตามไปแบบมีความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยได้ลุ้นไปเรื่อยๆอันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ด้วยตัว
ใช่
character ของผมเองด้วยครับก็เป็นบทที่เราเอา ใช้คำว่าเราไม่สามารถที่จะเจอบทแบบนี้ได้บ่อยๆแล้วถ้าเจอมันก็ต้องคว้าไว้อะครับบทแบบนี้ครับ
อ่ะอย่างมาพี่โก้เลยครับ
ครับผม
โก้รับบทเป็นอะไร
ก็ตัวละครชื่อว่าปกป้องนะครับ ก็เป็นผู้ชายที่เป็นคู่หมั้นของเมลานี แล้วก็เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ให้มีการสลับสับเปลี่ยนอะไรกันเยอะแยะมากมาย ตามกาลเวลาที่หมุนย้อนไปย้อนมาด้วยนะครับ ซึ่งเหมือนที่พี่บอยบอกตะกี้คือส่วนตัวเองอ่ะเป็นคนชอบดูอะไรที่ เนื้อหาหรือว่าเนื้อเรื่องมันเป็นประมาณนี้อยู่แล้ว ชอบคิดตามชอบอะไรเงี้ย แล้วพอมันมา อยู่ในแบบซีรีส์ของที่ประเทศไทยทำ แล้วอยู่ในมือของ Change สองห้าหกหนึ่ง ผมก็มั่นใจว่ามันจะต้องออกมาดี ผมก็เลยแบบสนใจมากๆ เรื่องนี้น่าสนใจจริงๆ
พูดดี
ใช่ไหมครับ นี่ไง
อย่างเรานี่ก็คือเล่นทำงานกับเชฟไม่รู้มาก่อนเชฟมาตั้งนานแล้วพอมาเป็นเรื่องนี้เป็นไงมันกดดันไหม
ไม่น่าได้เล่นหลายเรื่องเลยอ่ะ
ใช่ให้พี่บอยดูไว้นะครับผม
<laughs> ไม่แต่อันนี้ที่โก้พูดอะจริงคือ หนึ่งคือบทดีแต่ว่าบทดีอย่างเดียวไม่พอครับ production กับการเล่าเรื่องผู้กำกับผู้จัดต้องดีตามด้วยมันถึงจะออกมาดีครับต่อให้บท่ดีอย่างเดียวแต่ว่าการเล่าเรื่องหรือการแบบถ่ายทำไม่ดีอะมันก็
อืม ใช
ก็ไม่ได้ว่าจะประสบความสำเร็จ
ใช่ผมผมว่าเรื่องเรื่องเนี้ยถูกทุกข้อ
อืม
จริงๆ
แจ็คกี้บ้างอ่ะห่างจากตัวเองเลยไหมตัวละครเรื่องนี้
ค่ะห่างห่างมากๆค่ะ
เป็นไงบ้างที่จะต้องไม่เล่นอะไรที่ไปห่างจากตัวเองเยอะๆขนาดนี้
จริง ๆ เรื่องเนี้ยเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่กังวลมากค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าไม่เริ่มตอนนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มตอนไหนค่ะ ดูจากบทดูจากทุกอย่างนี่แค่รู้สึกว่า ทุกอย่างมันท้าทายเรามากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเล่นบทประมาณเนี้ยมานานแล้วเหมือนกันเหมือนของพี่บอยค่ะ แล้วก็พออ่านบททุกอย่าง รวมถึงเป็นพี่ชอตด้วยแล้วก็พี่เอสด้วยก็รู้สึกว่า ควรจะต้องรับค่ะ
อ่า
เออ
ใจ
มันอุ่นใจค่ะ เรื่องนี้รับบทเป็นแก้วตานะคะ เป็นเพื่อนของมิลานีค่ะ
เราเราเชื่อมือพี่บอยมากขนาดไหนในการทำงาน
พี่บอยเหรอคะ
อ่า
อ๋อไม่มีอะไรต้องกังวลอยู่แล้วค่ะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวลอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ไม่ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าเท่าที่อ่านจากตอนแรกอ่านจากเรื่องย่อเฉยๆค่ะ หนูก็เริ่มรู้สึกกังวลกับตัวเองว่าเราต้องทำกันบ้านเออทำกันบ้าน
กันบ้านเลยนะฮะ
การบ้าน
ทำกันบ้าน
บานเลยเนาะ
ทำกันบ้านดีมากๆ
<laughs>
เพราะอย่างที่เพสบอกค่ะ เมื่ออดีตเปลี่ยนไป ปัจจุบันก็จะเปลี่ยนไปอนาคตก็จะเปลี่ยนไป เราก็ต้องดูในบทดีๆว่าตอนนี้เราเล่นถึงไหนเล่นอะไรไว้ ใช่ค่ะ
พี่ชอบอ่านเรื่องนี้มันมีแพนเค้กอีกคนหนึ่ง สำหรับบทบาทกับเพเป็นไงถึงเลือกมา
แล้วก็คุณกอฟอนวัตด้วย
อ่า
ลงที่แพนเค้กอ่ะ
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าอ่านครั้งแรกเลยก็ก็รู้สึกว่าเป็นแพนเค้กค่ะไม่รู้เป็นยังไงเห็นภาพเป็นแพนเค้กคือ คือพี่เคยทำงานกับแพนเค้กก็คือสงครามเงินแต่นะคะเรื่องหนึ่งแล้วก็ แล้วก็รู้ว่าเขาเก่งมากเขาเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมาก แล้ว แล้วพอเห็นอ่านเรื่องนี้ปุ๊บบทเนี่ยรู้สึกเป็นเขาก็เลยคุยกันดูแล้วแพนเองก็ ก็ชอบเรื่องนี้แล้วก็ตื่นเต้นอยากอยากเล่นมันก็เลยค่อนข้างลงตัวพอดี แพนเป็นตัวละครยืนหนึ่งมาตั้งแต่ต้นเนอะก็แบบแพนมาก่อนแล้วก็ทุกคนค่อยๆตามมา
อืม ยืน ยืนรอบอย
ยืนรอ
แต่
ตัวยืน
แพนยืนรอมานาน
ความจริงแล้ว พอไปถ่าย pilot ออกมาก็คือต้องเป็นแพนเค้กนี่แหละใช่ใช่ครับแพนเค้กก็คือแบบตอบโจทย์ตัวละครนี้มากเลย
ใช่ไหมรู้สึกไงคะ
เริ่มเริ่มถ่ายทำอะไรหรือยังจะได้ดูภายในปีนี้ไหมหรือยังไง
อันนี้เรื่องนี้ปีไหนคะงงแล้ว
ปีนี้
เอ่อไทม์อยู่ในปี
อุ้ยค่อยๆเมื่อกี้เราอุตส่าห์เราเราอุตส่าห์ไม่บอกว่า line up อะไรเป็นอะไรแต่ว่า
เออเรายังไม่ได้บอกว่าเรียงยังไง
ใบว่าปีนี้
น่าจะปีนี้อะค่ะ
ปีนี้ได้ดูกัน ฝาก
อะไรครับฝาก
ฝากเลยฮะที่ตั้งใจ
อ๋อ
ฝากว่าต้องดูค่ะ
ครับ <laughs> ใช่ใช่อืมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากทำจริงๆเนาะแต่เดี๋ยวพี่ก็ต้องพูดถึงเรื่องอื่นพี่ก็อยากทำไปหมดอะแต่ว่าเรื่องเนี้ยอยู่กับเรามา หลักปีอะครับแล้วก็ มีความตั้งใจอยากทำเรารู้สึกสนุก นึกตอนทำบทแล้วมันน่าจะสนุกมากๆนะครับกับการที่แบบในการเล่าเรื่องแล้วก็การทำบทรวมไปถึงแบบ ตอนที่เราแบบนึกถึงตัวนักแสดงแต่ละตัวตอนที่อ่านนิยายอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าแบบอยากได้ตัวละคร character แบบนี้แบบนี้นักแสดงน่าจะเป็นใครนะแล้วพอวันนี้มันลงตัวที่ตัวละครหลักห้าตัวนี้เรารู้สึกว่าเราได้ cast ที่ดีที่สำคัญคือเราเชื่อว่าเขาจะพาตัวละครแล้วก็ทำให้คนดูสนุกไปกับตรงนั้นได้ส่วนในเรื่องของ production ที่ จะพยายามทำให้เต็มที่อย่างที่เห็นใน teaser มัน มันหวือหวามากแล้วก็ค่อนข้างจะ พี่คิดว่า มีน้อยเรื่องนักละกันครับใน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 บ้านเราที่จะทำซีรีส์สไตล์นี้นะครับแล้วก็อยากให้ตัว Time หมุนเวลาตายเป็นอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ ก้าวไปสู่ในระดับสากลให้คนดูได้เห็นเนาะแล้วก็ความตั้งใจอย่างหนึ่งของ Change สองห้าหกหนึ่งที่ทำ Change สองห้าหกหนึ่ง Original คือเราอยากให้ซีรีส์ไทยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็อยากให้คนดูแล้วก็กลับมาดู product ของเราครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ